ไก่หนูไปไหน ฮะ ไก่ไปไหนลูก ฮะ ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน ทุจ้า ทุจ้าก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ ป้าป้านานาอา ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อนเร็ว เนเน่หายไป เพราะว่าที่บ้านใหม่เนเน่ไม่มีเน็ต เนเน่ก็เลยไม่ได้อัพคลิป เนเน่เลยหายไป ฮะ ฮะ นู่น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  ไปเปิดประตู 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 ไปเปิดประตูลูก ไปเปิดประตู นี่นี่นี่ เปิดประตู จ้าเอ๋ นี่ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ได้เวลารื้อของ ปิด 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 หนีบมือนะ หนีบมือนะ จ้าเอ๋ เพิ่นมักจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เด็กดื้อ เด็กดื้อ หนูจะเอาอะไร เอาอะไรลูก เอาอะไร เอาอะไรครับ นู่นนู่นนู่น ไปเอาดิ ไปเอานั่นมาให้พ่อดิ ตะกร้านู่น เห็นไหม ตะกร้า ไปเอาตะกร้ามาให้พ่อดิ เร็วๆ ไปเอาตะกร้าดิ ตะกร้าอยู่นู่นน่ะ นี่ นู่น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  ตะกร้าสีน้ำเงินน่ะ ไปเอามาให้พ่อดิ ไปรื้อไป ไปรื้อไป ไปรื้อ ไปรื้อตะกร้าสีน้ำเงินไป ตะกร้าสีน้ำเงินนะ เห็นไหม อยู่ข้างประตูน่ะ <laughs> ย่างเล่นอยู่ในห้องนี่เนาะ มัก ตอนนี้กำลังมักรื้อของครับผม รื้อหมดทุกอย่าง นั่น เห็นบ่ ได้กระดาษทิชชู่แล้วข่อยบัดนี้ จับ นู่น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  ตะกร้าไหม ไปเอาตะกร้าไป เออ ไปเอาตะกร้า อันไหนเป็นจุดสนใจ จั่งกระเป๋าจั่งนี่ ลาวสิรื้อครับผม นะ เห็นบ่ <laughs> เอาไม่ได้เหรอ เอาไม่ได้เหรอ โอ้ย เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ จะเอาอะไร หนูจะเอาอะไร จะเอาอะไร บอกพ่อ บอกพ่อ พ่อจะไปเอาให้ จะเอาอะไรล่ะ จะเอาอะไรครับ เอา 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 งอแง งอแง โอเค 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 ไป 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 มา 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 เดี๋ยวพ่ออุ้ม พ่ออุ้ม เออ ไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวอุ้มเพิ่นก่อน สวัสดีครับ